สวัสดีค่ะ FC ทุกๆ ท่าน ก็รู้กันแล้วนะคะว่าเลขออกตัวไหนนะคะ เลขพ่อปู่ศรีสุโธก็เฉียดไปแต้มหนึ่งนะคะ ให้ 47 ออก 57 นะคะ ของเลขแม่ย่าไพลี 374 ไม่เข้านะคะ เลขที่สาวดำฝัน 774 ก็ไม่เข้า เลขพระปู่ 388 นั่งได้ 23 ก็ไม่เข้านะคะท่านผู้ชม เลขน้องเพ้นเลขหกตัวนะคะ 518 7 518 743 เนาะ ถ้าตัดสองตัวก็ถูกละเนาะ แต่เลขน้องเพ้นที่ให้มาเมื่อเช้านี้นะคะ ที่เขานั่งเล่นแล้วเขาบอก 57 แล้วก็บอก 4 อะไรล่ะ 457 หรือ 4 อะไรน่ะ ที่ว่าย่าเขาไลน์มาบอกที่สาวดำให้ FC ดูเนาะ ค่ะ ก็มีหลักฐานชัดเจนนะคะ ของน้องเพ้น งวดนี้หวยซองก็ยังเข้านะคะ หวยซองให้วิ่งล่าง 5 และก็ให้ 75 นะคะ ก็ไม่หลุดนะคะ หวยซองไม่หลุดนะคะท่านผู้ชม หวยซองไม่หลุด เอาเป็นอันว่างวดนี้หวยสวนธรรมหลุดนะคะ หลุดทั้งล่างทั้งบนค่ะท่านผู้ชม หลุดทั้งล่างทั้งบนค่ะ มีแต่เลขน้องเพ้นเมื่อเช้านี่ ย่าเขาไลน์มาบอกแต่เช้าเลย บอกว่าเลขน้องเพ้นให้ 57 และไอ้นั่งไปนั่งมาเขาก็เขียนเป็น 547 นะคะ ซึ่งสาวดำมาให้ FC ดูอะนะคะ เรียกว่าน้องเพ้นเข้าเจ็ดงวดไม่มีหลุดเลยนะคะ น้องเพ้นเทพน้อยนะคะ ไม่มีหลุดค่ะท่านผู้ชมนะคะ FC เห็นแล้วนะนี่นะ ที่ว่าเลขย่าน้องเพ้นไลน์มาให้ตั้งแต่เช้าน่ะนะคะ ไลน์มาให้ตั้งแต่เช้าเลยนะคะ นี่นะคะ ท่านผู้ชมนะคะ นี่ไลน์ของน้องเพ้นค่ะ ที่ย่าเขาไลน์มาบอกเนี่ยค่ะ งวดนี้น้องเพ้นเขาเขียนน้องเพ้นแต่เขาเขียนไม่ถูกนะคะ ให้ 57 ค่ะ แล้วก็ 547 ค่ะ นี่เห็นไหมคะ มีหลักฐานชัดเจนนะท่านผู้ชมนะคะ เอาน้องเพ้นเจ็ดงวดไม่มีหลุดเลยนะคะพี่ท่านผู้ชม น้องเพ้นค่ะ ก็ธรรมดาเนาะ มันก็มีเข้ามีหลุดนะท่านผู้ชมเนาะ ไม่ว่ากันนะท่านผู้ชมนะคะ สาวดำก็สงสารทุกๆ คนนะคะ นี่ค่ะ นี่น้องเพ้นงวดนี้น้องเพ้นเขาชื่อเพ้นนะคะ แต่ว่าย่าเขาพิมพ์ไม่ถูกนะคะ นี่นะคะ น้องเพ้นให้ 57 แล้วก็ 547 เนี่ยค่ะ ย่าเขาไลน์มาบอกแต่เช้าเลยค่ะ นี่นะคะ ย่ามาเมื่อวานนี่ เห็นชัดเจนนะคะท่านผู้ชม เอาเป็นอันว่างวดนี้น้องเพ้นนะคะ น้องเพ้นเข้าสุดๆ เลยท่านผู้ชม โอเค ไม่ว่ากัน มันก็มีเข้ามีหลุดเนาะ ค่ะ ท่านผู้ชม งวดนี้หลุด งวดหน้าก็ยังมีอีกนะคะ ท่านผู้ชมนะคะ ก็ขอให้ทุกท่าน ขอให้ทุกๆท่านนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ค่ะ เราก็ไม่ท้อนะคะ เราก็สู้กันอีกต่อไปนะคะ ท่านผู้ชมนะคะ นะคะ เราสู้ต่อกับไปค่ะท่านผู้ชม ของเราก็เข้ามาหลายงวดนะคะ มีงวดนี้ไม่เข้าก็ ไม่ว่ากันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสำนักไหนที่ไหนนะคะ มีเข้ามีหลุดกับท่านผู้ชม ขอให้ทุกๆท่าน โชคดีนะคะงวดต่อไปนะคะ